สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักของคุณครูแมนทุกๆคนครับ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้ในหน่วยผลไม้แสนอร่อย ซึ่งวันนี้คุณครูแมนมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆ คำคล้องจองของคุณครูวันนี้ก็คือ ผลไม้แสนอร่อย เดี๋ยวคุณครูแมนจะอ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบ หลังจากนั้นให้เด็กๆอ่านพร้อมๆกันกับคุณครูแมนนะครับ ผลไม้ของไทย ใครๆก็ชอบ ทั้งหวานทั้งกรอบ ชอบกันหนักหนา ฝรั่งมังคุด ละมุดพุทรา อีกทั้งน้อยหน่า หนูจ๋าน่าทาน เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆทีนี้ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆอ่านพร้อมกันกับคุณครูนะครับ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาอ่านพร้อมกันเลยนะครับ ผลไม้ของไทย ใครๆก็ชอบ ทั้งหวานทั้งกรอบ ชอบกันหนักหนา ฝรั่งมังคุด ละมุดพุทรา อีกทั้งน้อยหน่า หนูจ๋าน่าทานก็จบลงไปแล้วนะครับ คุณครูก็ฝากให้เด็กๆไปฝึกฝนการอ่านคำคล้องจองผลไม้แสนอร่อยกันด้วยนะครับ ไว้เจอคลิปต่อไปนะครับเด็กๆ บ๊ายบาย